มันจะแฉะน้ำเนาะมันจะเปื้อนแล้วมันก็ยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เหมือนที่เราใช้หลอดใสค่ะ แล้วแต่ขนาดนะคะ ก็มีสองวิธีนะคะ แล้วแต่ใครจะเลือกใช้นะคะ แต่เพราะว่าเราชอบใช้หลอดดูดมากกว่าค่ะ เพราะว่ามันไม่ค่อยเปื้อนน้ำนะคะ เราไม่ต้องไปแตะโดนน้ำแล้วก็แน่นกว่าค่ะ แน่นกว่าเยอะเลย ไม่ไม่หลวมๆเยอะค่ะ
เอ้า มีพี่แกล้งน้องค่ะ วันนี้พี่ชายแกล้งน้อง ตีน้องใหญ่เลย ยายบัว โตขึ้นไปดูนะลูกพี่เปรมแกล้งหนู
กินไม่ได้ ข้าวก็ไม่ได้เลย no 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 ไม่กินไม่กินไม่กิน
มีโล่ป้องกันด้วยพี่ชายอะ น้องกำลังจะนั่งเก้าอี้ค่ะ เรามาลุ้นกันจะนั่งได้ไหม ฟรึบ ก้าวไปหนึ่งข้าง ชวบนี่ นั่งได้แล้ว พี่เปรมก็แกล้งน้องจริงๆเลยค่ะท่านผู้ชม อ้าว ตอนนี้ยายบัวของเรามีฟันสี่ ไม่ใช่สิ
สี
ข้างบนสี่ ข้างล่างสอง เป็นหกซี่แล้วค่ะ อ้าว ยายบัวกลายร่างเป็นหมาซะแล้ว
ไป
เดินเก่งแล้ว หนึ่งขวบสองเดือน ไประวังมุม มุมเตียง มุมเตียงมันหลุด เอามือปิดไว้ยัง
แล้ว
ไหนอะ
เนี่ย
อ๋อ อ๋อ เขาทำของเล่นเขาหลุด เขาเดินกลับมาเอา แต่เขาก็จะกลับไปนั่งที่ของเขาค่ะ เขาจะนั่งไหม หรือเขาจะเซฮัลโหลพี่ยีราฟ ฮะ พี่ยีราฟอยู่ไหน ไหน โอ้ มีตัวอะไรมั่งน่ะ ไม่ยอมพูดค่ะ ยายบัวยังไม่ยอมพูดนะ อ้าว หัวโขกไปแล้วหนึ่งที เจ็บไหม หันหน้ามามอง โอ้โอ้โอ้ ขยี้หูขยี้ตา เอ๊ะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ ดังตึง เสียงหัวเราะที่ได้ยินคือเสียงพี่เปรมนะคะ หัวเราะด้วยความสะใจ
อ่ะ ทำอะไรนั่น เอาเฮ้ยทำอะไรอ่ะ ยูยูยูทำอะไรอยู่
หนังสือนิทานเรื่องราชสีห์ขนปุยกับหนูจี๊ดตัวจ้อยอยู่ไหนนะ
อยู่นั่น
ราชสีห์ขนปุยกับหนูจี๊ดตัวจ้อย หยิบให้หน่อยได้ไหมคะ
โอ้ ยยิงตก
หยิบให้หน่อยได้ไหมคะ
ยิงเลยเรา
มาดูสิคะว่าเขาจะหยิบให้เราได้ไหม อยากได้หนังสือนิทานจังเลย ไม่หยิบให้ Mission Fail
เฮ้ยดูนี่นะ หนึ่งสอง
โอ้โห แข็งแรงขนาดไหนคะท่านผู้ชม ดูสิ ยายบัวยกเก้าอี้ได้ หยิบหนังสือนิทานมาหนึ่งเล่ม เอาละนั่งอ่านเลยค่ะ จะล้มไหม จะล้มไหม ล้มไหม ล้มไหม
ล้ม
ล้มไหม
ล้ม
พี่เป้ม พี่เป้มไม่ช่วยน้องหน่อยเหรอ พี่เป้ม น้องจะล้มนะลูก อ้าว ไม่ล้ม โอ้โห คุณแม่ก็ลุ้น พี่เป้มนั่งลงเลยค่ะ วันนี้พี่เปรมตัดผมมาหล่อเลย
หัวหลิมเลย
ไปไป
แฟร์เลยเราแฟร์เลยเรา ลวก ลวก
เอาเอาโต๊ะมันไม่มั่นคงพี่เปรม
เอามาวางไว้ตรงโล่คาเนี่ยนะ
โอ้โห มันจะพังไหมล่ะคะ โอ้โห โอ้โห พี่เปรมระวังน้องตก ลุ้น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 นั่นไงตกเลย
โอ้ยล่ว งล่วง ไป
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า จ้าเอ๋จ้าเอ๋
โอ้ยล่วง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 
เก้าอี้ตัวนี้ตั้งแต่สมัยพี่เปรมเป็นเด็กนะคะ เดี๋ยวนี้พี่เปรมนั่งไม่ได้แล้ว
นั่งไปหักแน่นอนเคยลองนั่งดูแล้ว
นั่งเก้าอี้ให้ดูหน่อย ยายบัวนั่งเก้าอี้ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ไม่ฟังคำสั่งจริงๆ เด็กยุคใหม่ ไม่ฟังคำสั่งใคร ยังไม่ยอมเรียกแม่ด้วย
แต่เรียกผมแล้วนะ
เรียกใคร เรียกพี่เปรมเหรอ เรียกยังไงเปรมอะ ไปละไปละดันละ เป็นคนแก่เลยค่ะ ต้องใช้วีลแชร์ในการจูง ซิ่งซะด้วย พี่เปรมระวังปลั๊กไฟค่ะ พี่เปรมถอดปลั๊กไฟออกเลยค่ะ เออ เก็บปลั๊กไฟค่ะ ม้วนม้วนม้วนไว้ที่ท้ายพัดลมอะค่ะพี่ เออ ผูกพันพันรอบ เออ พันพันอีกพันอีกค่ะ พันขึ้นมาค่ะ อย่าให้มันโยงข้างล่างไงคะพี่เปรม พี่เปรมเห็นสายข้างๆไหมคะ นั่นแหละค่ะ เออ เก่งค่ะ ไปแล้ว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 
ขับวีลแชร์ซิ่งซะด้วย
ซิ่งจังเลยเนี่ย อันน่ะ อายกขึ้นแล้วยกขึ้น นั่นน่ะ มันไปต่อไม่ได้ค่ะ กลับรถค่ะ กลับรถ กลับรถค่ะ กลับรถ เปรมตีหัวน้องอีกแล้ว บัว พี่เปรมตีหัวหนูตอนเป็นเด็ก หนูโตขึ้นมาแก้แค้นเลยนะคะลูก
โอ้โหเก็บหนังสือนี่คืออะไรเนี่ยใครเก็บ
นั่นน่ะ นั่งอีกแล้วค่ะสงสัยจะเมื่อย
ยายบัว
นั่งอีกแล้วค่ะ สงสัยจะเมื่อย
ยายบัว
โอ้โอ้โอ้ โอ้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  มันจะล้มไหมคะ โอ้ โอ้ มันลากไปไม่ได้แล้วค่ะลูกบนเสื่อนะนะคะลูก ลูกต้องลากที่พื้นค่ะลูก ระวังพี่เปรมน้องจะกลับหลัง ขาจะชนน้อง เดี๋ยวหัวน้องไปล้มฟาดขอบเตียงนะคะลูก ยายบัวแกะขอบเตียงออกใช่ไหมคะ
ช่วย สองฝั่งเลย
ยายบัวเอ้ย
นักสืบมือฉมังของโลก แต่ก็ไม่เคยเก็บเลยนะ เอานั่ง นั่ง บอกให้นั่ง นั่ง เอ้ย เกือบล่วงแล้วเองเนี่ยมัน เอ้ย ไม่ให้มัน เอาไปเลย ลากไป ลากไป เปิดแอร์ได้ไหมเนี่ยมันร้อนเลย
จัดเลยค่ะ จัดเลยค่ะ
เปิดแอร์
ค่ะ
ตึงโป๊ะ ตึงโป๊ะ
เอาเปรมทำเบาๆสิลูก
ตัดตัด
ยายบัว ทำอะไร ยายบัวเอาพี่หมีให้คุณแม่หน่อย ยายบัวคะ พี่หมีอยู่ไหน ตุ๊กตาพี่หมีอยู่ไหน ตุ๊กตากระต่ายก็ได้ค่ะลูก ยายบัวขอตุ๊กตากระต่ายหน่อย ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก ไม่สนใจเราจริงๆ งั้นเราก็ปล่อยให้เขาเดินไปละค่ะ จนกว่าเขาจะเหนื่อย คลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีนะคะ ที่อุตส่าห์ติดตามกัน จากเดินไม่ได้จนเดินได้ละ
โอ้ยล้ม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 
แล้วก็ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็จะพูดได้ในอีกสักวัน เห็นไหมทักปุ๊บพูดเลย
อ่า เดี๋ยวเรามาลุ้นค่ะว่าเขาจะพูดเมื่อไหร่ <laughs> ภาษาเขานะคะ
มีรับหูรับตาพูดด้วย
ภาษาเขา ภาษาเขา โอเคค่ะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ